สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้าน DIY
วันนี้จะมาชวนทำเค้กกล้วยน้ำว้าจากแป้งข้าวเจ้าค่ะ
ทำง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตี เค้กนุ่มฟูอร่อยมากๆค่ะเตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย
เตรียม
กล้วยน้ำว้าสุกงอม สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ได้ค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ห้าสิบ กรัม น้ำมัน ห้าสิบ กรัม เล็กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา เสร็จแล้วทำการปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ให้ใช้ไม้พายนะคะ ปาดขอบโถเพื่อนำแป้งที่ติดขอบโถนะคะ ลงไปผสมให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จะได้เนื้อที่เนียนแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์อบกันค่ะ วันนี้เล็กใช้เป็นพิมพ์ขนาด สามสองหนึ่งเก้า นะคะ รองด้วยถ้วยอลูมิเนียม เวลาใส่ขนมลงพิมพ์ก็อย่าให้ล้นจนเกินไปนะคะ ให้ใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ค่ะ วันนี้จะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ใครมีเตาอบก็ใช้เตาอบได้เลยนะ เสร็จแล้วนำเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอขนมสุกดีแล้วก็นำออกมาพักทิ้งไว้บนตะแกรงให้เย็นก่อนค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วจะได้ประมาณ สิบ ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมแป้งข้าวเจ้า ใครที่แพ้แป้งสาลีนะคะ ลองใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าดูนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ใครชอบก็ลองทำตามกันดูนะคะ สุดท้ายเล็กฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่บ้าน DIY ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ